สวัสดีครับ วันนี้นะครับมี n8n แบบ Cloud นะครับ มาให้ใช้ฟรีกัน ซึ่งมันจะมีจริงๆมันมีผู้ให้บริการนะครับ ที่เป็น hosting จากเมืองนอกเนี่ยหลายที่นะครับเขาเปิดให้บริการอยู่นะครับ แต่ละที่เนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายแตกต่างกันนะครับ วันนี้มีบริการนะครับ Cloud ของ n8n มาแนะนำครับ ตัวนี้จะเป็นของ Repocloud นะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ repocloud.io นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดู pricing กันก่อนดีกว่าว่ามันมีราคายังไงบ้าง ก็พอเข้ามานะครับ มันก็จะเริ่มต้นที่ 3 ดอลลาร์นะครับต่อเดือนนะครับ 3 ดอลลาร์เนี่ย มันไม่ถึงร้อยนะ ประมาณ100อะต่อเดือน นี่เหมือนเราจ่ายเนี่ยเดือนละ100อะเดือนละ100วันละ 30 บาท 30 กว่าบาทอ่ะ เราได้ใช้ cloud นะเราได้ใช้ n8n บน cloud ใช้ที่ไหนก็ได้ สะดวกมาก ถูก คราวนี้ เขาเริ่มต้นเนี่ยไอตัวเนี้ยมันอยู่ที่1กิกใช่ไหมแรมเนี่ย แล้วก็ CPU 1 core กับ พื้นที่ให้มา 20 กิก เพียงพอไหมก็ระดับหนึ่งนะครับ แต่มันก็มีนะครับ ถ้าเราใช้ก็เรียกว่าใช้ ไม่พอเราก็อัปเกรดทีหลังได้นะครับ มีอีกเยอะเลยนะครับ ก็ตามราคาเนาะโอเค คราวนี้เรากดเข้าไปดูนะครับ ตัว Repocloud เนี่ย ผมก็แนะนำนะ เพราะว่าหนึ่งเลย มันถูก ถูกมาก ถูกจนเขาเนี่ยกล้าการันตี เอาราคามาแปะให้ดู นะครับ คราวนี้ ไอ้เรื่องราคาเนี่ย เราไม่ว่ากัน เพราะวันนี้จุดประสงค์เราคือเรามาใช้ฟรี เพราะฉะนั้นนะ ข้ามไปเรื่องราคาข้ามไป วันนี้ใช้ฟรี มาดูวิธีการสมัครและใช้งานกันเลยฮะ กดที่ start to free ลงทะเบียนกันก่อน เราก็ใส่อีเมลเลยนะ แล้วก็ password ที่เราต้องใส่นะ กด agree ด้วย จากนั้นจะไม่ใช่บอทนะอ้าวถามด้วย รถยนต์นี่ใช่ไหมเนี่ย รถยนต์ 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 มีไหม ยืนยัน โอเค sign up เรียบร้อยนะครับ check your email เราก็ไปดูเมลกัน เรียบร้อยฮะ มาเรียบร้อยแล้วให้ confirm ก่อนเนาะ กด confirm คราวนี้มาล็อกอินกัน เราใส่ user password ที่เรานะครับ สมัครไว้เมื่อกี้ sign in เข้าไป มาแล้วฮะ นี่คือหน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ นี่เขามีbalance มาให้เราฟรีด้วยนะ 3 เหรียญนะแล้วก็ในหน้านี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก กด deploy new app คราวนี้สังเกตไหมฮะว่ามันจะมีแอปให้เราลงเยอะมากนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับบางตัวรู้จักบางตัวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันมีcategory ด้านซ้ายให้เราดูด้วยนะว่าเราต้องการจะทำอะไรนะครับ เยอะจริงๆคราวนี้เราต้องการจะลง n8n ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปหา search เลยครับ เรา search n8n นะครับ มันก็จะขึ้นแอปขึ้นมาแบบนี้ นี่ กด deploy มาอ๋อเขาก็จะบอกรายละเอียดเรานะว่ามีอะไรบ้าง ไม่ต้องอ่าน กด deploy now project name ใส่ไปเลยนะครับ อะไรก็ได้ใส่ไปเลยนะ test ก็ได้นะครับ deploy app ทันทีก็สถานะตอนนี้นะครับ มันกำลัง deploying อยู่นะครับ ก็คือมันกำลังติดตั้งให้เราอยู่เนาะ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 10 นาที เดี๋ยวกลับมาดูกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับการลงนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีเนาะ ลอง refresh ดูเนาะ เพราะว่าถ้าเรานะครับไม่ refresh เนี่ยบางทีมันขึ้นว่าลงอยู่นั่นแหละไม่เสร็จสักทีนะครับ กด refresh ดูเพื่อเช็คว่ามันลงเสร็จแล้วหรือยังนะครับ เมื่อลงเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นสถานะนะครับว่าออนไลน์อยู่ตรงนี้เนาะ ก็แสดงว่าเราสามารถเข้าใช้งานได้แล้ว ไปดูที่ Manage กันดีกว่า กดมาดูที่ Manage เนาะ เราก็จะสามารถตั้งค่าได้นะครับ ก็อย่างแรกก็จะเป็น rename เนาะ edit env นะครับ ตัวนี้เป็น URL นั่นเอง เห็นไหมนี่จะมี URL อยู่นะ เราต้องทำการนะครับ สมัครโดเมน ซื้อโดเมนก่อนนะครับหรือเราจะยังไม่ใช้ก็ได้นะถ้าเราจะยังไม่ซื้อโดเมนนะครับ เราก็ใช้ URL ที่เขาให้มาแบบนี้ นี่เห็นไหมฮะเราก็คลิกเข้าไปได้เลย พอคลิกเข้ามาแล้วเราก็ต้องสมัครการใช้งานเนาะนี่ใส่ชื่ออะไรก็ใส่ไปเลยเนาะโอเคนี่ Password อย่าผิดนะ ผิดเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีให้เรานะครับ reset นะ <laughs> ลงมาอย่างเดียวนะครับ สำคัญมากนะจำ password ไว้นะครับ โอเค พอมาถึงหน้านี้เราก็สามารถใช้งาน n8n ได้ทันทีเนาะก็เหมือนกับที่เราใช้ใน self-host ของเราเองนั่นแหละนะแต่อันเนี้ยเห็นไหมข้างบน URL นะครับ จะเป็นใช้แบบออนไลน์นั่นเองเห็นไหมโอเค ก็ลองไปใช้งานกันดูเนาะเดี๋ยวอ่ะลืมไปเดี๋ยวจะทำโดเมนเนาะเดี๋ยวจะสมัครโดเมนแล้วก็เอาโดเมนมาใช้แทนไอ้ตัวนี้นะครับคราวนี้เราเข้าไปที่ Cloudflare นะครับทำการสมัครล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับอย่างนี้ง่ายกด Google ติ๊กติ๊กติ๊กมาเรียบร้อยเลย โอเค คราวนี้เราก็จะเข้าไปที่โดเมนนี่เดี๋ยวเราจะใช้โดเมนตัวนี้ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆน้องๆหนูๆหลานๆนี่ก็ต้องทำการสมัครนะครับโดเมนกับ Cloudflare ก่อนเนาะเอาเป็นวิธีการจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับ เวลาเราซื้อโดเมนนะครับเราก็ต้องชี้โดเมนไปที่ hosting นะครับ โดยปกติแล้วนะเอาตัว NS ของ hosting นั้นนะครับ ไปใส่ในโดเมนใช่ไหมครับแต่คราวนี้พอเรามาใช้กับ Cloud เนี่ยนะครับ เราก็จะต้องเอา NS ของ Cloud เนี่ยของ Cloudflare นี่แหละ ไปใส่กับโดเมนที่เราจดนั่นเองนะครับ เพื่อให้โดเมนเนี่ยมันชี้มาที่ Cloud ก่อนยกตัวอย่างให้ดูเนาะจะได้ไม่งงเนาะ DNS ตัวนี้เข้าไปที่ DNS นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่านะครับนี่เราจะมี DNS เนี่ยเยอะแยะมากไปหมดเลย มากมายเต็มไปหมดนะ มีหลาย type ด้วยนะครับจะสังเกตว่าเนี่ยจะมี CNAME อยู่ 2 อันนะ อันเนี้ยคือเรานะครับใช้งานไปแล้วนะครับแบบนี้ เห็นไหมก็คือง่ายๆนะครับ ถ้าโดเมนเรา host ที่ cloud แล้วนะครับ เราก็กดนะครับ add record ได้เลยนะครับตอนนี้ add ยังไงนะครับ กลับไปที่ Repocloud นะครับ เราต้องไปที่ add custom domain ตรงนี้นะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่โดเมนนะครับ ของเราเนาะนี่ยกตัวอย่างเนาะอันนี้เคยใช้ไปแล้วเอานี้ละกัน นี่ เป็นโดเมนที่เราจะใช้นะครับแล้วเรากด submit นะครับ แล้วคราวนี้นี่สำคัญเห็นไหมฮะเขาจะมี cname นะครับ นี่เป็น DNS record นะครับ ให้เราไปใส่นะครับ 2 ตัวนี้นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับวิธีการใส่นะครับ เราก็นะครับ copy นะครับ นี่ copy อันนี้มาก่อน นี่ใส่ตรงนี้เป็น cname นะครับ นี่ใส่ตัวนี้ ก็ก๊อปวางก๊อปวางเนาะง่ายดี นี่ value กด save นี่เห็นไหมได้ตัวหนึ่งละ อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน copy เฮ้ย copy ยังเนี่ย copy แล้ว add record นี่ name นะครับ อย่าลืมเปลี่ยนเป็น cname นะ โอเค target target กับ value นั่นแหละ มา ไม่ต้องงง save เลย โอเค ได้ไหม error เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ มันมีซ้ำแล้ว นะ เพราะว่าเคยใส่ไปแล้วนะสิอีกทีสิ ใช่ already exist นะครับ ซ้ำไม่เป็นไร ก็ผมน่าจะใช้ด้วยกันได้หรือมั้ง เนาะ เอ้า confirm ไป ดูซิได้ไหมอ้าว มันบอก status ไม่ได้ ได้ไม่ได้ไม่รู้ ลองเข้าดู ชัวร์สุด <coughs> นะ ลองเข้าดูนะ ชัวร์สุด ได้ อย่าไปเชื่อมัน เข้าได้ เห็นไหมมา login password ถูกไหมเนี่ย นั่นไง <laughs> password อะไรเนี่ย โอ้ เพื่อนเพื่อนหนูหนูหลานๆอย่าลืม password เด็ดขาด ถ้าลืมต้องไปลบ ลบอะไร ลบโปรเจกต์นะครับ แล้วสร้างใหม่ทันที อย่าลืมนะ ลืมตอนนี้ไม่เท่าไหร่ ลืมตอนที่มี workflow เป็นร้อยๆอันแล้วจะงานเข้านะครับ ก็ระวังไว้นิดนึงนะ โอเค คราวนี้สังเกตเลยว่าตอนนี้ไปดู URL กันเห็นไหมว่า URL เป็น URL ที่เราใช้เรียบร้อยแล้วสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ callback URL เราต้องไปเปลี่ยนด้วย เปลี่ยนตรงไหนไปที่ manage ไปที่ edit env นี่แหละตรง webhook ตรงนี้นะครับ Webhook ตรงนี้ครับ เอาไว้สำหรับการเชื่อมต่อ API เนาะอย่างพวกบางตัว service บางตัวอย่าง Line นะ หรือว่าอย่าง Facebook พวกนี้นะครับ จะต้องมีการใช้ webhook นะครับในการเรียกใช้งานนะครับ ก็ ถ้า เราไม่ได้ใช้โดเมนตรงนี้ primary domain เนี่ย นะ ก็เอาโดเมนที่เขาให้มาตอนแรกนั่นแหละ ที่มันเป็นรหัสอะไรไม่รู้นั่นแหละ นะครับ ใส่แทนตรงนี้นี่ใส่แทนตรงนี้นี่เห็นไหม ลบไปเลยแล้วใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเนาะ แต่ถ้าเรานะครับ ซื้อโดเมนเราชี้โดเมนเรียบร้อยแล้ว เราก็ ใส่นี่เห็นไหมโดเมนของเราเลย แล้วกด save change กด yes เท่านี้เองนะครับ มันบอกรอ 3-7 นาทีเลยเหรอ ไม่จริงมั้งโอ้มัน deploying ใหม่นะ มัน deploying ใหม่ นั้นเกินแน่ เกินแน่ ประมาณ 10-15 นาทีนะ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกที เรียบร้อยแล้วนะครับ มาต่อกันนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็สามารถนะครับใช้ n8n แบบออนไลน์ได้นะครับ ใช้ได้ทุกที่เลยนะครับ แต่ข้อควรระวังนะครับ อย่างที่บอก นอกจากเรื่องเมื่อกี้เรื่อง password แล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เวลาที่เรานะครับจะอัปเดตเจ้า n8n นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ นะครับ อันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราทำการอัปเดตนะครับ อาจจะมีปัญหา เพราะว่าเคยทำแล้วนะครับ ข้อมูลหายเกลี้ยงเลย ไม่เหลือเลย เหมือนอัปเดตได้แหละ นะครับ เหมือนลงใหม่อะนะครับ แต่หายหมด นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้อัปเดตนะครับ หรือถ้าเราใช้ไปนานๆแล้วเราต้องการจะเปลี่ยนเวอร์ชันนะครับ ให้เราทำการ backup นะครับ workflow ของเราออกมาก่อน นะครับ แต่มันก็จะ backup ได้แค่ workflow เนาะ พวก credential ที่เราสมัครเชื่อมต่ออะไรต่างๆน่ะ มันเอาออกมาไม่ได้ ก็อาจจะต้องเสียเวลานะครับในการสมัครในการเชื่อมต่อ credential ใหม่ แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นปุ่ม Rebuild Update อย่ากดนะ อย่ากด นี่ย้ำเสียงนี้เลย อย่ากด หรืออยากลองก็ลองได้ ไม่ว่ากันนะ โอเค อ่ะ กลับไปที่ Workflow นะครับ การใช้งานก็จะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับ วันนี้มาสอนติดตั้งนะครับ เพราะว่า เราสอนใช้งานไปดูคลิปอื่นๆ เอากันเองเนาะ โอเค อ่ะ วันนี้ก็มีนะครับ ตัว Cloud ดีๆ มาแนะนำเนาะ เราลองใช้งานดูนะครับ ลองดูว่ามันใช้แล้วมันดีแค่ไหนนะ มันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะเลย วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย